เอาละครับเป็นไงถูกใจอิ่มใจไหม
อิ่มเอมเปรมปีนี่แหละ
มีไหมมีศิลปินในดวงใจอยู่ในนั้นไหม
พี่บอกได้เลยว่าทุกคนที่ที่พี่ดูไปเขาคือผู้ชายในดวงใจพี่
และหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม
แล้วทำไม คนที่ผมชอบมากที่สุดทำไมไม่มีเขาเลย
ใครครับ
ใครอ่ะ
น้องเต๋อของพี่
เขาก็ไม่ต้องคิดมากเลยเขาไม่ได้อยู่ในโซนหล่อ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ยพี่ขอโทษ
เขาไม่หล่อพี่หน่องเขาตลก
เขาตลกแล้วเขาก็
น่ารักตลก
เขาเป็นคนที่รักใครรักจริง
แล้วเขาดูแลดีไหมดูแลดีไหม
น่ารัก
เขาไม่ได้หายไปไหน
เอาแล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
เขายังอยู่ในช่วงนี้
อ๋อเขาไม่ได้หายไปไหนเขาอยู่ในใจพี่ตลอด
เขาอยู่ในใจพี่หน่องด้วย
เขาไม่ได้หายไปไหนเต๋อเขาอยู่ร้านทำเล็บ
ไม่ใช่ แต่วันนี้มีเฮ
มีครับมีฮะในช่วงนี้นะครับ
มีหลายท่านเลยถ้าไม่มีเนี่ยผม ผมยุบรายการเลยนะ
นะฮะถ้าใครยังไม่เต็มอิ่มนะฮะผมว่าช่วงนี้ไปชมต่อเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณเด้ง
สวัสดีครับ
หน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ คุณหมออ้าว ปะโต คุณเด้งสวัสดีครับ เจอหน้าครับเจอหน้าครับเจอหน้าก่อนสบายดีไหมครับเนี่ยสบายดีไหม
สบายดีจะจะมาโรงพยาบาลหาป้านะครับ
ครับครับ
เดินให้มันคล่องแคล่วสิครับคุณเท่ง แล้วไปทำอีท่าไหนคะเนี่ยโดนขนาดนี้แหละครับคุณเท่ง
ไม่ใช่ครับคือตาตาให้ให้พระมาองค์เนื้อว่านครับ
อ๋อเหรอครับ
บอกว่าเดี๋ยว
แล้วไง
เลยลองตัวเองครับ
แทงตัวเอง
เข่าครับผม
ไม่เหนียวนี่นะ
ไม่เหนียวครับ
คุณเท่งครับผมกล้าพูดได้เลยเวลาแฟนคลับของคุณเนี่ยไม่มีใครชอบคุณนะเท่าผมมาก่อนเลย ผมเนี่ยติดตามคุณ
ถ้าพูดงั้นทะเลาะกันนะคะ
ทำไมล่ะคุณ
ฉันก็ชอบคุณเท่งแต่นี่ไปดูดูคุณเท่งผมเหนื่อย
คุณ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 เชื่อว่าแค่คุณกระดิกตัวเนี่ยนิดเดียวเนี่ยคุณทำให้ผมแบบว่าหัวเราะลงไปเรา
หมอครับ เอาเวลานี้เข้าห้อง ไอ ซี ยู ดีไหม
โอ้ยไอซียูไม่หนีไปไหนคุณอยู่ที่นี่ตลอด
ตอนนี้มีมีโรงพยาบาลอื่นไหมครับ
ที่ที่เดียว
ไม่มีเขาไม่มีที่นี่ทันสมัยสุดแล้วคุณช่วยเล่นมุกทิ้งตายหน่อยโอ้
ดีไม่หมดนะคะเนี่ย
คุณ
ชอบมุกทิ่มตาคุณเท่งของเล่นสิครับเจ็บเหมือนเจ็บจริงนะคะที่เขาอำกันในชิงร้อยชิงล้านนะคะเขาบอกว่าคุณเท่งเด็กๆฟันเหยินออกมาอย่างนี้จริงไหมคะ เต้นท่าเท่งเต้นท่าเท่งคุณบอกดูสิจริงจ้าจริงจริงจ้าจ้าจริงจริง
ไม่ชอบ
สะใจจริงๆชอบเดี๋ยว
ไอ้ผีมาม่าคุณอ่ะเขาบอกว่าฮากันทั้งบ้านทั้งเมือง
เออเดี๋ยวคุณเท่งเธอเธอจะเล่าเรื่องผีมาม่า
ผีมาม่า เออ
มานี่มานี่ เล่าสิคะ
ผมถูกแทง
คุณเท่งโดนแทงนี่มิดดับเลย
ชอบอ่ะชอบอ่ะชอบแน่นะทุกคนชอบคุณหมดจริงๆแม่คนไข้ก็ชอบ
เล่า เล่าสิคะ
เอาเล่าถึงมาม่า
ยังยังยัง
คือคือวันนั้นนะผมขับรถคนเดียว
ขับรถคนเดียว ขับรถคนเดียวได้ครับ
ขับไปก็เห็นจักรยานเขาล้มคนแก่เจ็บอ่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับคนแก่
ประมาณเกือบเจ็ดสิบแล้วครับ
เจ็ดสิบ
ถึงถึงเจ็ดสิบแล้วเหรอ
แสดงว่ายังไม่ถึงแปดสิบใช่ไหม
คือเราเห็นเขาล้มบาดเจ็บเราต้องเข้าไปช่วยเขา
ถูกต้องแล้วนี่
พลเมืองดี
เราต้องช่วยเขา
ช่วยครับ
ขนาดจักรยานล้มเราต้องช่วยเขา
เออ
ผมถูกแทงครับ
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวผมจะการให้
แล้วแน่ดูแกล้งเจ็บเหมือนเธอด้วย
เสร็จแล้วผมก็ขับรถ
เออ คุณเท่งขาอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับคุณเท่ง
ไม่นะครับไม่นะครับไม่นะครับพี่คุณเท่ง
โอ้ยตายแล้วดูสิ ไม่ต่อเนื่องเลยนะครับคุณหมอ
อ๋อคุณจอมหยุดเต้น
อ้าวโอ้ยตายแล้วนิดๆหน่อยๆแค่มีดแทงแค่นี้ใจสอดจริงๆคุณเท่ง โอ้ยตายลูกค้าเข้าเต็มร้านโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะโอ้ยตายแล้วน่าคุ้นๆเอ๊ะเป็นนักดนตรีหรือเปล่าคะเนี่ยนักร้องเอ้ยดากอนไฟใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ขาดไปคนหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ครับ ปกติก็ คนทักคนทักคนทักผิดบ่อยมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจนึกก่อนนึกก่อนนึกก่อนสี่คนเอ๊วงอะไรนะหน้าคุ้นๆเจเจมอ
มีด้วยนะ
ส่วนส่วนใหญ่ทักว่าเหมือน บี โอ วาย เหมือน
เออเออบีโออ่ะ
อะไรเงี้ย
ไปน่ากิน เหรอโอ้นี่
เฉยๆฮะ
มาทำอะไรตัดผมเหรอคะ
ร้านเจนี่ รับซื้อผมไหมครับ
รับซื้อซื้อผมขอบคุณที่เจ๊อายเลยสี่คนมันจะอิ่มไปสิ แหม
เออเปล่าครับเจ๊คือที่บอกว่ารับซื้อผมนี่ไม่ได้ซื้อผมครับคือผมแบบนี้ครับผม
โอ้เจ๊ตกใจนึกว่าทำงานอย่างว่ากัน
นะครับผม
อ๋อรับซื้อผมจะไปรับซื้อได้ยังไงอ่ะก็ดูท่าทางผมสั้นทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ยผมยาวๆเนี่ยอยู่ในถุงครับเจ๊
ฮะเตรียมมาเยอะครับ
ใช่แล้วก็ไม่เอาออกมา
ได้ได้ได้เอาไม้เจ๊เขาดูหน่อย
ปลดล็อกนิดนึง
เอาเลยเต็มที่ เออเจ๊ชอบผมยาวๆค่ะเออค่ะ
อ่ะเจอแล้วครับเจอแล้วนี่ไงนี่ไง เฮ้ยนี่ไง หัวคน นี่ไงผมยาวฉลวย เจ๊ชอบใช่ไหม
ชอบละค่ะ
ร้านเจ๊ต้องการวิกใช่ไหมครับ
ไม่ ต้องการแล้วค่ะ เอาเก็บเก็บเก็บไปก่อนค่ะโอ้
ทำไมล่ะอ๋อนี่นี่นี่ผมมีเอานาฬิกาไหมครับ
อ่า
นาฬิกาผมก็มีนาฬิกา
มีนาฬิกามีมีมีหมดพี่มีหมดนาฬิกา
ไม่เอาหัวนี่
ติดแขนมาเลย
แสวยเลยนี่แพงมาก
เฮ้ยนี่สวยนี่ของดี
ไม่เอาละค่ะเจ๊ไม่ใส่นาฬิกา
รุ่นนี้ เจ๊
หายากเจ๊ก็ไม่หา
โอ้ยอะไรก็ขาย
เจ๊เจ๊ผมรู้แล้วอะไรจะถูกใจเจ๊
นั่นคิ้วหรือปิงอะ อะไรวะเนี่ย
เท้าครับพอดีเท้าเป๊ะ สวย สวยพอดีเท้าเป๊ะเลย
เจ๊ไม่เอาเจ๊ไม่เอาเจ๊ไม่ไม่รับซื้อออกไปจากร้านเจ๊ออกไปเลย
ยาวใช้ย่อยนะ
อย่าส่งด้วยนะ
เออ
อย่าส่ง
เฮ้ยเฮ้ยขายได้เนี่ยขายได้เนี่ย
เจ๊ใส่วิกอะเจ๊เพิ่งฉึก จะทำอะไรเจ๊เลย
ไม่ได้ดิ ของอย่างนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรกลับบ้านมาหน่อยนะถูกถูก
มาแล้วต้องมีกลับบ้านสักอย่าง
อ่ะ
เอาอะไรล่ะคะ
หมูเจ๊
หูเนี่ย